สวัสดีครับ วันนี้มีงานยากอีกแล้วครับ ต่อกระโจม ตัวนี้ขึ้นงานแล้วครับ วางอยู่ครับตัวนี้ ต่อกระโจมแบบนี้ครับ ถ้าตัวนี้ผม ถ้าจะต่อผมจะต่อจากไม้แผ่นใหญ่ๆครับนั่นน่ะ4 เซนกว่า2 นิ้วอะไรประมาณนี้ แต่นี้ลูกค้าเขาชอบครับ ผมทำออกไปแล้วหนึ่งกระบอก <coughs> ต่อกระโจมแบบนี้ครับ ลูกค้าชอบ ลูกค้าก็เลยให้ตัด ตัวนี้ขึ้นงานเป๊ะหมดแล้วครับ รีดออกเป๊ะหมดแล้ว แต่ลูกค้าบอก เขาชอบ ต่อ <laughs> งานยากครับ เครื่องมือผม พอทำได้ครับ แต่ มันยากยากตรงที่ว่าเรารีดออกไปแล้ว จับฉากหมดแล้วเป๊ะหมดแล้วครับ นี่พร้อมจะแกะ แต่ลูกค้าบอกว่าเขาอยากได้ ต่อกระโจม ยากอยู่ครับ เดี๋ยวลองดูกัน เอาใจลูกค้าหน่อย มาดูกันครับสวัสดีครับ ให้มาดู ตัดออกแล้วจะเผ็ดแบบนี้ โอ้โห ผมโคตรเสียดายไม้เลย แต่ลูกค้าเขาชอบ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ4 เซน <coughs> ต่อโคตรยาก <laughs> ไม้มันรีดไปแล้วครับ ไม้รีดไปแล้วต่อยาก ตรงเป๊ะ ต่อเสร็จแล้วจะประมาณนี้ครับ เสียดายไม้มาก แต่สวยครับลูกค้าเขาชอบ แบบนี้ก็ทนอยู่นะครับ ถ้าทำ ต้องฝังไม้อีกทีหนึ่ง สวยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ